ลมอ่อนพัดโชยมาน้ำตาก็ไหลรินเหลือเพียงกลิ่นหัวใจคลุ้งไปกับความเหงารักยังไม่จางไปตรึงติดชิดดวงใจยังหอมรันจวนชวนให้ฝัน เคยแอบแนบเคียงกายอิงแอบไม่รู้ใครใต้เงาของแสงจันทร์เย้ายวนไม่เลือนหายซ่อนเก็บไว้ข้างในตรงสุดลึกดวงใจถนอมเธออยู่ในนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ เจ้าดอกไม้ซ่อนกลิ่นหอมบาดเหลือเกินใครหอมเกินหากห้ามใจทุกคราวต้องหวั่นไหวร้อยเก็บเจ้ามาลัยทัดเธอไว้ในใจเพื่อคงกลิ่นหอมไว้อย่างนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ ซ่อนเธอไว้ในใจ คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโช ยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ เคยอาบน้ำเคียงกาย ซ่อนเธอไว้ในใจซ่อนเธอไว้ในใจ ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
มา สวัสดีครับทุกท่าน มาเล่น Dark Souls 3กันเถิด เฮ้ย วันนี้ก็วันที่ 46 ที่เล่น Dark Souls เล่นทีนิดทีหน่อยครับ เหงื่อออกมือก็เลิกแล้ว เฮ้ย ไป เนี่ยตรงนี้ ติด เสียเลือดเลย ไปพบไปสามตัวนั้น เมื่อวานขี้เกียจจริงๆเลย ไม่รู้ทำอะไร ขี้เกียจจังเลย เฮ้ยไม่ได้เลย เร็ว ลุกตรงเร็วมาก ฮัลโหล รอมาสี่ตัวได้ไหมเนี่ย สองตัวเลยเว้ย สองตัวอย่างนี้ต้อง สู้ไม่ไล่เลย ทำไงดี วิ่ง อย่างนี้ต้องวิ่งแล้ว สู้ไม่ได้ <laughs> สู้เขาไม่ได้เลย เหลือมีน้อยติ้มมันดีปะ ไป ไหนสู้ไม่ได้ก็วิ่งครับ สายปีก แล้วมันคล้ายสัตว์ เราจะวิ่งหนีได้ไหมลองดูอีกทีหนึ่ง รอมาอย่างนี้หรือเปล่า มันมานี่หว่า มาดิก็มาดิ โอ้ยรู้เว้ย สู้ไม่ได้อย่าไปสู้ครับ โดนล้มชัด สาธุใช่เถิด ใช่เถิดนั่นแหละใช่เลย เจอบอสอะไรอีก ซ้าย นี่อะไรนะ ตีนเพียบ วิ่งครับ ตีนเพียบเลย เปิดประตู จำได้แล้ว ก็มาดิครับ
Oh dear. Another dogged contender. Welcome, unkindled one, purloiner of cinders.
เจอตัวอะไรวะ อ๋อ
Mind you, the mantle of Lord interests me none.
โอ้ไม้หลอดคาน
The fire-linking curse, the legacy of lords, let it all fade into nothing. You've done quite enough. Now have your rest.
ครับ <laughs> ค่อนข้าง หัวร้อนอยู่ โอ้ยโอ้ย โทษอะกัน โอ้ย ไม่ร้อนนะ พี่เจอบอสพี่ว่าก็จะเลิกแล้วแหละ อีกรอบหนึ่ง เกือบไป เดี๋ยวขอเจออีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้อ่านแชท ยังอยู่ไหมเนี่ย ก็พูดปกติ ก็ได้น่าจะได้ยินนะ ก็อัดคลิป ไม่รู้ว่ามัน ไมค์ปรับไหนใน BOS อะ โอ้โห ลองเจออีกที เดี๋ยวจะเลิกละ โคตรเร็วเลย เร็วมาก หมด ครับ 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 ได้ดาบมามี สู้ไม่ได้เลยสักนิด ไม่ร้อน ไม่ร้อน หัวไม่ร้อน โอเค พอปากมงคอ เดี๋ยวจะสร้างซีซั่นใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับขอบคุณที่รับชม Goodbye.